สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหลี หลี วิญญาณ ความรักและความผูกพัน วันนี้ขอเสนอเรื่อง เป่าให้บิน ชายผู้มีลมปากวิเศษที่สามารถเสกจิ๊ให้บินได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง รบกวน ซับสไครบ์ และแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเส้นทางไปสู่เมืองเมืองหนึ่ง นามว่าเมืองคาดัต ทางเข้าไปสู่เมืองนี้นั้นเป็นถนนลูกรังสีแดงขรุขระ เดินทางยากลำบาก แม้จะมีรถเกวียน เนื่องจากเมืองคาดัตนั้นห่างไกลความเจริญและยากจนมากๆ แต่บัดนี้มีชายชราหัวเถิกแต่งตัวมอซอผู้หนึ่ง กำลังเดินทางไปสู่เมืองเมืองนี้ณที่ประตูเมือง หยุดก่อนไอ้แก่ แกมีธุระอันใดกับเมืองนี้ ยามเฝ้าประตูเมืองกล่าวทักชายชราหัวเถิก ข้าเป็นศิลปินมาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งวิเศษ ข้าคือนักเป่าจิ๊ให้บินได้ ชายชราหัวเถิกตอบ หา ไอ้แก่บ้านี่ แกกวนตีนเหรอ มึงจะโดนเตะตูดเหี่ยวๆออกจากเมือง ยามเฝ้าประตูเมืองด่าตาแก่ ใจเย็นอัสคานอส มันดูเป็นแค่ตาแก่ธรรมดา ไม่น่ามีพิษสงหรอก แถมเมืองของเราเนี่ยโจรชิบหายจะมีอะไรให้มันขโมย ปล่อยมันไปเถอะ เต็มที่ก็คงแค่นั่งขอทาน ยามเฝ้าเมืองรูปร่างผอมสูงคนหนึ่งกล่าวตักเตือนเพื่อน ซึ่งรูปร่างสูงใหญ่ที่มีนามว่าอัสคานอส ได้ได้หลีกเข้าไปแก เหม็นกลิ่นคนเฒ่า อัสคานอสไล่ชายแก่หัวเถิกไป แกนี่มันใจดีเสมอเลยนะมาเต ยามเฝ้าประตูเมืองที่ชื่ออัคานอสและมาเต เฝ้าดูชายชราคนนั้นเดินจนพ้นสายตาเข้าเมืองไป ชายชราหัวเถิกทันทีที่มาถึงเมืองคาดัต แทนที่เขาจะหาที่พัก เขากลับรีบเดินไปเคาะประตูบ้านตามทางและพูดขึ้นมาว่า เป่าจิไหมครับ เป่าจิ เป่าจิไอ้บินได้ ทุกบ้านที่ได้ยินต่างโผล่หน้าออกมาด่า ไอ้แก่บ้า ไอ้ลามก ไป ไปพ้นเมือง ไอ้ขอทานมิตรฐาน ไปนะอีบ้า ไอ้แก่เหี้ย ไปชั่ว ทุกคนต่างออกมาด่าตาแก่ให้พ้นทางทั้งสิ้น เพราะเขาได้ยินเสียงที่น่าวิตฐานแบบนี้แล้วรับกันไม่ได้ ใครว่าจะมาเป่าจิ บ้านหลังแล้วหลังเล่า ชายชราคนดังกล่าวถอดใจ จึงเดินไปหามุมตึกมุมหนึ่งเพื่อนั่งพัก ท้องของแกร้องจอกๆ เพราะไม่ได้กินอิ่มมาหลายวันแล้ว อ่ะ กินนี่สิ เสียงของชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ผอมเพรียวหน้าตาดี พูดพร้อมกับยื่นขนมปังหยาบๆให้ ไม่ไม่ไม่ข้าไม่ใช่ขอทานนะข้าเป็นศิลปิน ชายแก่ตอบกลับแบบโกรธๆเอาน่ะลุง เออ ศิลปินก็ศิลปิน กินกินไปเถอะ ชายหนุ่มคะยั้นคะยอให้ตาแก่รับขนมปังไปกิน ชายแก่เล่นตัวอยู่พักหนึ่งประมาณสามวินาทีเพราะหิวมาก ก่อนรับขนมปังไปและพูดว่า ถึงข้าจะไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงในตอนนี้ได้ แต่ข้าจะเล่าให้ฟัง เล่าเรื่องอันยิ่งใหญ่ให้ฟังแทนเป็นการตอบแทนนะกันนะพ่อหนุ่ม ในสมัยหนึ่งๆนั้น การเล่าเรื่องเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถือว่าเป็นการเผยแพร่พงศาวดาร อาชีพนักเล่าเรื่องเล่านิทานถึงสำคัญมาก อย่างเช่นอีสปไงล่ะ <laughs> คือข้าเนี่ยมาจากเมืองลอยฟ้าแห่งหนึ่ง ชื่อว่าลาฟิลเดอร์ ในเมืองทุกคนถือว่าเป็นบุตรแห่งท้องฟ้าและสายลม เมืองลาฟิลเดอร์ของพวกเรานั้นยิ่งใหญ่และงดงามยิ่ง มีสถาปัตยกรรมมากมาย สวนพฤกษาชาติที่งดงาม และสิ่งสำคัญคือพลังที่สามารถเป่าจิให้บินได้ ชายชรากล่าวอย่างภาคภูมิใจ แค่ฟังก็เหี้ยละ มันจะเป็นจริงได้ไงวะ จิบินได้ ชายหนุ่มตอบกลับอย่างโมโหว่าโดนหลอก <laughs> เดี๋ยวจะทำให้เด็กมันดู ชายชรากล่าวอย่างมั่นใจ เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อทีไกอา ชายชราแนะนำตัว ข้าชื่อมาลาคัส เด็กหนุ่มตอบ แล้วก็พูดต่ออีกว่า ถ้าตาอยู่ที่เมืองลอยฟ้าจริงๆเนี่ย ไงมาเดินดินแบบนี้เนี่ย มาลาคัสพูดด้วยน้ำเสียงแบบไม่เชื่อใจ ก็วันหนึ่งข้าได้รับมอบหมายให้ตามหาสายพันธุ์ของชาวเมืองบินได้ หลายครั้งมีเหล่าชาวเมืองของเราลงมาบนพื้นนี้ และมาเผยแพร่พลัง เป็นไปได้ว่าเขาน่าจะมีทายาทมากมายบนพื้นดิน เขาจะต้องได้รับสืบทอดพลังพิเศษของเมืองลอยฟ้าของเราอย่างแน่นอน แต่ข้าก็เดินตามหามาหลายเมืองหลายรัฐแล้ว ตั้งแต่ซานาต อุนทา มิว ก็ไม่มีผู้ใดมีพลังพิเศษดังกล่าวเลย ชายชราพูดด้วยน้ำเสียงหม่นหมอง อ่า งั้นตาอยากให้ข้าช่วยอะไรอ่ะ มาลาคัสพูดออกไปอย่างสมเพช พาข้าไปไล่เป่าจิเพื่อแสดงพลัง และค้นหาทายาทแห่งลาฟิลเดอร์เมืองลอยฟ้าให้หน่อย ทีไกอาชายชราพูดด้วยแววตาขึงขังมีพลัง มาลาคัสชายหนุ่มเดินพาทีไกอาชายชราไปตามบ้านหลังต่างๆ ที่ตัวเองรู้จัก บางบ้านนั้นเป็นบ้านที่เคยด่าไล่ชายชรามาแล้วเมื่อสักครู่ แต่เพราะมาลาคัสเป็นชายหนุ่มรูปร่างหน้าตาดี หญิงสาวเหล่านั้นทั้งแก่ทั้งผู้ใหญ่กลับมีท่าทีเปลี่ยนไปและต้อนรับทั้งสองอย่างง่ายดาย เมื่อมาลาคัสเป็นคนนำมา โอ้ยโอ้ย ชายชราเป่าลมใส่จิจนหอบแดกแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไปไปตาแก่ไปเดี๋ยวละเร็วเร็วมาละคัดมาเป่าให้ป้าเร็วเร็วมามาลูกมา หญิงอ้วนรูปร่างใหญ่โต เหมือนประมาณเครื่องปั้นดินเผาที่ใช้ใส่น้ำ เรียกให้ชายหนุ่มมาลาคัดเข้าไปเป่าจิให้ เออจะจะจะดีแล้วป้าขนาดลุงก็ยังทำไม่สำเร็จเลย ชายหนุ่มมาลาคัดกล่าวแบบกลัวๆแต่เมื่อสบตากับทีไกอาแล้ว ชายชราก็กระพริบตาให้ว่ายังไงก็ต้องทำ มันเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายสำหรับชายหนุ่มมากๆแต่สำหรับทีไกอาชายชราเขาชินแล้วเพราะเขาทำหน้าที่นี้มาตั้งแต่สมัยยังหนุ่มๆ <coughs> ทำไมมันเหม็นอย่างนี้เนี่ย <coughs> มาลาคัดวิ่งออกไปอ้วกเพราะว่าป้าแกทั้งอ้วนทั้งใหญ่ทั้งเหม็นและเหี่ยวเหยา เหม็นมาก เออเป็นยังไงบ้างไอ้หนุ่ม ทีไกอาชายชราวิ่งตามไปลูบหลังชายหนุ่มเพื่อปลอบใจ คนแล้วคนเล่าจิแล้วจิเล่าอ้วกแล้วอ้วกเล่า มาลาคัดชายหนุ่มและทีไกอาชายแก่ก็ยังไม่สามารถเป่าจิให้บินได้เลย จนมาลาคัดชายหนุ่มเริ่มหัวเสียและถามอย่างมีอารมณ์ว่า เราทำไปเพื่ออะไรเนี่ยไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย มันคือศิลปะไอ้หนุ่มและความจำลงใจ บางครั้งไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลเลย เราใช้ใจสิเมืองลอยฟ้าทุกสิ่งที่ลอยได้มันเข้าใจยากตรงไหน ชายแก่ตะคอกกลับเหมือนไม่พอใจที่ชายหนุ่มตั้งข้อสงสัยกับตัวเอง ไร้สาระ เมืองคาได้ของเรายากจนขนาดไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วอ่ะผมไม่น่ามาทำอะไรอย่างนี้กับลุงเลยอ่ะแกน่ะไปขอทานเถอะตาแก่ส่วนข้าจะไปตัดข้าวสาลีดีกว่า มาลาคัดชาวหนุ่มกล่าวอย่างโมโห ทั้งสองคนเริ่มผิดใจกัน ต่างคนจึงต่างแยกย้าย หลายวันผ่านไป มาลาคัดชายหนุ่มหล่อก็ทำงานตามปกติ เขาทำงานเสร็จแล้วก็จึงนั่งพักลงจนกระทั่งมีเสียงทักขึ้นมาจากหญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกับเขาที่มีนามว่ามาเรีย สวัสดีมาลาคัสเจ้าว่างหรือไม่ มาเรียกล่าวทักทายมาลาคัส ว่างนะวันนี้แต่แต่ขอฉันดื่มน้ำก่อนนะเจ้ามีธุระอันใดล่ะ มาลาคัสตอบกลับ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเบิร์นเป็น มาเรียพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ <coughs> อะไรนะ <coughs> อ๋ออ๋อมาลาคัสสำลักน้ำที่กำลังดื่มอยู่ จะบ้าแล้วใครบอกว่าเบิร์นเบิร์นอะไรเนี่ยข้าไม่รู้จักหรอกว่า มาลาคัสตอบอย่างหน้าตาตื่น ก็ข้าได้ยินมาว่าเจ้ากับชายแก่คนหนึ่งไปไล่ burn คนทั่วเมืองเลยไม่เว้นแม้แต่มาลีวัวของผู้ใหญ่บ้านยังโดน burn เลย มาเรียรีบแบล็กเมย์ เออนั่นข้าไปเป่าเออไม่ใช่ burn เป่านะเป่าให้บินได้นะเข้าใจไหม มาลาคัสพูดพร้อมทำหน้าแดงนิดๆจะอะไรก็ช่างอ่ะถ้าเจ้าเป่าวัวได้ก็น่าจะเป่าให้ข้าได้บ้างนะ มาเรียคะยั้นคะยอ และช่วงเวลาแห่งการเป่าก็เริ่มขึ้นเสียงดัง ชายหนุ่มทำหน้าที่ของตนอย่างตั้งใจ ในขณะที่มาเรียเคิมๆโดนเป่าอยู่นั่นเอง จู่ๆจิของมาเรียก็แบะออก สยายปีกออกมา และกระพือขึ้น เหมือนหูช้างในเรื่องดัมโบ้ เสียงมาเรียร้องด้วยความหวาดกลัวยังตกใจกับสิ่งที่เห็น แต่สำหรับมาลาคัตนั้น เขากลับอิ่มเอมใจกับสิ่งที่เห็นจนหลั่งน้ำตาออกมา ทันใดนั่นเอง ชายชราเฒ่าทีไกอาได้ปรากฏตัวออกมา แกได้แอบตามมาเรียมาตลอดทาง เพราะรู้ว่ามาเรียนั้นชอบมาหามาลาคัตตลอดเวลา อ้อเจ้าเป็นทายาทของเมืองลอยฟ้าลาฟิลเดอร์จริงๆด้วย เป็นยังไงล่ะ ความอิ่มเอมทางจิตใจที่หาได้ยากยิ่งด้วยพลังของพวกเรา ตาแก่ทีไกอากล่าว เออ นี่แสดงว่าข้าแก่เกินไปสำหรับงานนี้แล้วอ่ะ คงถึงเวลาเกษียณเสียที ตาแก่ทีไกอากล่าวพร้อมกับหลั่งน้ำตาออกมา ชายหนุ่มมาลาคัตลุกขึ้นมาโอบกอดกับตาแก่ทีไกอา ทั้งสองคนกอดกันด้วยความเข้าใจของจิตใจคนบ้านเดียวกัน และความอิ่มเอมที่เห็นตรงหน้านี้ แต่เสียงของมาเรียดังมากพอที่จะเรียกให้ชาวบ้านแห่มาดู และรุมสาปแช่งความพิลึกพิลั่นปรากฏอยู่ตรงหน้า เอ๊ะอะไรวะเนี่ย จีบินได้ไอ้เหี้ยจีบิน จีบินได้ ชาวบ้านโวยวายเสียงเสียงแซ่ พวกมัน พวกมันเป็นพ่อมดแน่ๆใช้เวทมนต์ดำอันน่ากลัว จับมันไปเผาไฟดูนี้ เสียงผู้ใหญ่บ้านสั่งการ ยามของเมืองอัสคานอสและมาเตที่เพิ่งไล่ตาแก่มาเมื่อตอนต้นเรื่อง ตอนนี้ทั้งสองบุกเข้ามาจะจับตัวชายหนุ่มและตาแก่นักเป่าจิ เพื่อจะเอาไปเผา แต่ตาแก่ทีไกอาตะโกนขึ้นว่า ข้าเพียงคนเดียว ข้าเป็นนักเป่าจิหนูมาเลียจนบินได้เอง ไม่ใช่ฝีมือของมาลาคัต จริงหรือเปล่ามาเลีย ผู้ใหญ่บ้านถามอย่างตะคอก มาเลียที่ร้องไห้น้ำตานองหน้าเพราะตกใจ พยักหน้าหงึกหงึก เพราะนางรักมาลาคัตมาก รักมากเกินกว่าจะยอมเห็นมาลาคัตถูกเผาตาย ถึงแม้แต่ว่าตอนนี้จิของนางบินไปไหนแล้วก็ไม่รู้ งั้นจับตัวไอ้เฒ่านี่ไปเผา ไอ้ปีศาจเฒ่า ผู้ใหญ่บ้านสั่งการ ในเชิงตะกอนไม้ที่มีเสาอยู่ตรงกลาง ได้มัดตาแก่ทีไกอาไว้ ชาวบ้านต่างมาประชุม มาชุมนุมที่หน้าทีไกอา เพื่อเตรียมย่างสด เจ้ามันปีศาจพเนจร นำความหายนะมาสู่เมืองคาและของเรา บัดนี้ไฟจะชำระความชั่วช้าและมนต์ดำของเจ้า ผู้ใหญ่บ้านกล่าวเปิดงานรอบกองไฟ ชายชราหัวเราะหึ่ๆแล้วกล่าวว่า เพราะความยากจนและไม่รู้ถึงศิลปะอันสูงส่งของพวกเจ้า ทำให้พวกเจ้าตัดสินใจทำแบบนี้ แต่ช่างเถอะ ช่างมันเถอะข้าแก่เกินไปแล้ว และคงถึงเวลาของข้า บัดนี้ข้าไม่ได้กลัวตาย เพราะข้าได้เจอกับสิ่งล้ำค่า และการเสร็จสิ้นของภารกิจอันยาวนานนี้แล้ว ชายชรายิ้มทั้งน้ำตา เจ้าต้องเป็นคนแรกที่โยนคบเพลิงใส่มันนะ ผู้ใหญ่บ้านสั่งการให้มาลาคัตเอาไฟไปเผาตาเฒ่าทีไกอา เพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าไม่ใช่พวกเดียวกัน คบเพลิงถูกส่งให้กับมาลาคัต เขารับคบเพลิงอันนั้นอย่างไม่เต็มใจนัก ขาที่สั่นของเขานั้นค่อยๆก้าวไปหาตาแก่ทีไกอา มือที่สั่นของเขานั้นไม่ยอมทำตามคำสั่งของผู้ใหญ่บ้าน จะรออะไรอยู่วะ ผู้ใหญ่บ้านตะคอก ลงมือเผามันสักทีเซ่ สายตาของทั้งสองคนประสานกัน ตาแก่ทีไกอายิ้มทั้งน้ำตา เขาหลั่งน้ำตานั้นไม่ใช่เพราะหวาดกลัวต่อความตาย แต่เพราะบัดนี้เขาได้พบสิ่งล้ำค่าที่ตามหามานานแล้ว ชายชราพยักหน้าเชื้อเชิญให้มาลาคัตลงมือเผาตัวเอง ในขณะที่มาลาคัตลังเลอยู่นั่นเอง มาเลียก็วิ่งมากอดเขาจากด้านหลัง มันเติมเต็มหัวใจที่แตกสลายของเขา เขามาลาคัตจึงได้ขว้างคบเพลิงไปที่ชายชราเฒ่าผู้น่าสงสารนั้น บัดนี้ไฟได้ลุกโหมใส่เชิงตะกอนที่มีตาเฒ่านักเป่าจิถูกมัดอยู่ เสียงฟืนที่ไหม้ไฟได้กลบเสียงร้องโหยหวนของชายชราได้อย่างดี หลายเดือนผ่านไป หลังเหตุการณ์เผาพ่อมดเฒ่าทีไกอา เมืองเริ่มกลับมามั่งคั่งร่ำรวย ทุกคนมีเกวียนใช้ ถนนถูกทำให้ราบเรียบเดินทางสะดวก สาเหตุที่เมืองมั่งคั่งและร่ำรวยขึ้นมานั้น นั่นก็เพราะจู่ๆจิของทุกคนในเมืองก็บินขึ้นมาได้ แต่ไม่ใช่บินเพื่อเป็นการศิลปะหรือความบันเทิงใจทั่วๆไป จิเหล่านี้ได้บินออกจากเมืองคาดัตที่ยากจน ออกไปหาเมืองที่ร่ำรวย หลังจากนั้นจิเหล่านี้ก็ไปทำงานค้าบริการต่างๆ เก็บเงินและหนีบกลับมาที่เมืองของตน ทำให้เมืองคาดัตนั้นได้เงินจากการที่จิออกไปหาเงินนอกเมืองได้อย่างง่ายดาย โดยที่เจ้าของจิไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานเลย เดินทางไกลก็ไม่ต้อง เพราะจิมันบินได้และมันบินไปทำงานแทน อีกทั้งข่าวที่ว่าเมืองจิบินได้นี้ล่ำลือไปทั่วแคว้น เมืองคาดัตนั้นจึงเต็มไปด้วยหนุ่มนักท่องเที่ยว ทั้งหนุ่มใหญ่หนุ่มเล็ก หนุ่มแก่กัดมัน ต่างพากันมาเที่ยวเมือง และมาเสพกับสิ่งพิเศษของเมืองคาดัต นั่นก็คือจิบินได้ ในขณะนี้เอง ที่คฤหาสน์หลังใหญ่แห่งหนึ่งที่เนินเขา ชายหนุ่มรูปงามใส่ชุดหรูหราลายล้อมไปด้วยบริวาร เขาคนนั้นก็คือมาลาคัตและภรรยาของเขามาเลีย ทั้งสองคนนั่งอยู่ภายในโถงใหญ่ของคฤหาสน์อย่างมีความสุข จากการประกอบกิจการที่เกี่ยวกับธุรกิจจิบินได้ มาลาคัตหยิบเศษเถ้ากระดูกที่ไหม้ไฟชิ้นหนึ่งออกมา และพูดขึ้นมาว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณเจ้าจริงๆ ขอบคุณตาเฒ่าทีไกอา ลาก่อนตาเฒ่าที่รัก และเรื่องราวนี้ก็ได้จบลง